ตังตังแม่หนูก็ดูตรงแม่หน่อยดิ
ท้องแม่มีแต่แผลลูก
หนูก็ดูแต่แม่หน่อยแม่ก็ดูแต่แม่หน่อยแม่
เดี๋ยวน้องน้อง
แม่หนูก็ดูแต่แม่หน่อยแม่
ทำไมต้องดูแผลแม่ลูก
แม่หนูก็ดูแต่แม่หน่อย
หนูไม่กลัวเหรอ
แม่
หมอเขาปิดแล้วลูก หมอเขาเอาแผลแม่ปิดแล้ว
ไหนดูหน่อยดิ
ไม่ได้แม่เอาแผ่นนั้นรัดแล้ว
เหรอ
อืม
ว่าแม่จะบอกอ๋อแม่ให้ดูแต่น้องเหรอ
อืม
แม่รักจัง
วันนี้ลิลลี่กินข้าวกับอะไรเนี่ยลิลลี่
กินข้าวกับอะไรพ่อถามเนี่ย
ยังไม่เออยังไม่ไปกินเลย
กินเหล้ากินกับข้าวของแม่
กินหมูแม่ก็บอกว่าไอ้เกิดที่ใหญ่แม่หนึ่งสิบแปดจุ๊บไอ้ก็บอกว่าก็แป๊กแบบมาอีกแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
เอายาทาสิลูก
น่ารักจัง
น้องลิลลี่ต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องนะ
หนู ตัวแยงเลี้ยงแม่เหรอ
อย่าดังลูก
เป็นเลี้ยงแล้วเหรอ น้องของใครลิลลี่น้องของใคร
กันหนู
น้องของหนูใช่ไหมฮะน้องของหนูหรือน้องของแม่
น้องกองแม่
ใช่ที่ไหนล่ะน้องของหนู
เออไม่ได้ก็แม่ก็ได้ต้องมันเป็นน้องของแม่จี
แม่คลอดมาก็ต้องเป็นลูกของแม่สิลูกจะเป็นน้องของแม่ได้ไงล่ะ เป็นลูกของแม่
แม่ว่าจะน้องตาบันน่ะ
อืม
แล้วหนู.